ขยายสัญญาณ Wi-Fi ให้ครอบคลุมด้วย Mesh WiFi จาก ASUS ถ้าพูดถึงสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านไม่ครอบคลุมนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินไปหน้าบ้านหลังบ้านหรือว่าเดินไปไกลจากเราเตอร์ตัวเน็ตเนี่ยสัญญาณ Wi-Fi ของเราก็หายไปแล้วครีมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องหงุดหงิดเหมือนครีมแน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าใครเจอปัญหานี้นะคะครีมบอกเลยต้องไม่พลาดคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยครีมมีวิธีแก้นั่นก็คือ Mesh WiFi นั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่า Mesh WiFi คืออะไรเดี๋ยวครีมจะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เทคโนโลยี Mesh WiFi เนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมต่อไร้สายแบบตะข่ายใยแมงมุมนั่นเองค่ะ ที่ทุกเครื่องนะคะสามารถที่จะเชื่อมต่อถึงกันได้ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหา Wi-Fi ไม่ครอบคลุมได้แบบตรงจุดสุดๆเลยค่ะ และคลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตจากทาง ASUS นั่นเองค่ะ ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ AiMesh นะคะ แล้วก็ยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ Mesh WiFi ค่ะ ที่จะช่วยให้สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยครอบคลุมทั่วทั้งบ้านเลยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะจะเดินไปเล่นเน็ตทางไหนเนี่ยก็สามารถเล่นเน็ตได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดค่ะ และครีมต้องขอบอกเลยนะคะว่าเราเตอร์อินเทอร์เน็ตจากทาง ASUS เนี่ยเขามีดีกว่าแบรนด์อื่นๆด้วยนะ ทั้งในเรื่องของดีไซน์นะคะ หรือว่าฟีเจอร์ต่างๆ รวมไปถึงฟังก์ชันการใช้งานที่ง่ายมากๆ แถมยังสามารถควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชันค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ และที่อยู่กับครีมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ASUS zenwifi Pro เอ็กซ์ ที สิบสอง นั่นเองนะคะ ซึ่งดีไซน์โดยรวมของเขาเนี่ยดูแล้ว high-end สุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้งนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมี texture เป็นเส้นๆอยู่รอบๆนะคะ รวมไปถึงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นอะคริลิกที่มองเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นเสาสัญญาณได้แบบชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ยังมีไฟแสดงสถานะขึ้นตรงแถบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Wi-Fi Mesh System แบบ Tri-Band ค่ะ ที่รองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สองจุดสี่ จี แล้วก็ ห้าจี ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของ Mesh WiFi เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะกระจายสัญญาณนะคะได้สูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมกะไบต์ per sec เลยค่ะ แล้วก็มีเสาสัญญาณนะคะมากถึง สิบ เสาด้วยกัน เพื่อนๆอาจจะมองภายนอก เอ๊ะ ไม่เห็นเสาสัญญาณเลย อย่าคิดนะว่าไม่แรงนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับการที่อยู่บ้านที่มีพื้นที่เยอะๆนะคะ และในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ถึง ห้าสิบ หรือว่า หกสิบ user ได้แบบสบายๆค่ะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะก็สามารถที่จะรองรับอินเทอร์เน็ต สอง กิกในปัจจุบันได้แบบสบายๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาให้พอร์ต สองจุดห้า จี มาถึง สอง พอร์ตด้วยกันค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ต สอง กิกนะคะ ผ่านทางพวก Wi-Fi ก็ได้หรือสายแลนก็ได้นะ เพียงแต่ว่าอุปกรณ์ที่เพื่อนๆเชื่อมต่อเนี่ยจะต้องเป็นพอร์ต สองจุดห้า จี เช่นเดียวกันนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท และประกันให้ สาม ปีค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น TUF เอ เอ็กซ์ ห้าพันสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นเราเตอร์ gaming ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ เพราะนอกจากดีไซน์ของเขาเนี่ยจะดูมีความเป็น gaming แล้วนะ ยังรองรับการกระจายสัญญาณ เอ เอ็กซ์ ห้าพันสี่ ที่เป็นแบบ Dual Band และก็ยังรองรับอินเทอร์เน็ต หนึ่ง กิกได้แบบสบายๆค่ะและสิ่งที่โดดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของเกมซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตแลนค่ะ ที่เหมาะมากๆสำหรับการเล่นเกมทำให้เล่นเกมได้แบบลื่นไหลและก็ไม่มีสะดุดนะคะ นอกจากนี้แล้วนะก็ยังมีฟีเจอร์ Mobile Gaming อีกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมผ่านสมาร์ทโฟนก็สามารถเข้าไปเปิดได้นะคะ ที่แอป ASUS Router ค่ะ ก็จะทำให้การกระจายสัญญาณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้ลดอาการ lag อาการ ping เวลาที่เราเล่นเกม รวมไปถึงยังมีไฟ อาร์ จี บี อีกด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ user นั่นเองค่ะ ส่วนราคานะคะก็จะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ สาม ปีค่ะ และรุ่นสุดท้ายที่อยู่กับครีมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อาร์ ที เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย เอช พี นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีขนาดที่เล็กกว่า สอง รุ่นก่อนหน้าที่ครีมได้รีวิวไปนะคะ แต่ว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยไม่เล็กตามนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะลองใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ หนึ่งพัน เมกแบบเต็มประสิทธิภาพ รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายนะคะ เป็นเส้นตัดแบบนี้ค่ะ ที่ดูแล้วมีมิติมากยิ่งขึ้นนะ น่าไปวางบนโต๊ะคอมสุดๆเลยค่ะ ซึ่งเราเตอร์ตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Band นั่นเองนะคะ ที่รองรับการเชื่อมต่อบนคลื่น ห้าจี สูงสุด หนึ่งจุดสอง กิกนั่นเองนะคะ และสิ่งที่โดดเด่นของเขานะคะ ก็คือเสาที่เป็นแบบ High Power นั่นเองค่ะ ช่วยในการกระจายสัญญาณได้มากกว่าเสาปกติเยอะมากๆเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับการใช้งาน ยี่สิบถึงสามสิบ User เลยค่ะ ส่วนราคานะคะก็จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รับประกันให้ สาม ปี และในเรื่องของการเชื่อมต่ออย่างที่ครีมบอกไปเมื่อต้นคลิปว่ามันไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเพื่อนๆจะต้องโหลดแอป ASUS Router ก่อนนะคะ จากนั้นเข้าโหมด เอ ไอ Mesh นั่นเองค่ะ แล้วก็กดเพิ่ม เอ ไอ Mesh นะคะ จากนั้นก็รอเจอ Router แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลย อันนี้คือเสร็จแล้วนะ และเพื่อนๆนะคะก็สามารถที่จะนำ Router ค่ะไปวางตรงที่สัญญาณไม่ถึงได้เลยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ASUS เนี่ยเขายังมีฟีเจอร์อื่นๆด้วยนะ อย่าง เอ ไอ Protection นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยบล็อกพวก มัลแวร์ สแปมนะคะ หรือแม้แต่ไวรัสต่างๆ ที่สำคัญนะคะ อัปเดตฟรีตลอดอายุการใช้งานเราเตอร์ค่ะ และอีกฟีเจอร์นะคะก็จะเป็น Parental Control ค่ะ ที่จะคอยจัดการการใช้อินเทอร์เน็ตภายในบ้านนะคะ จำกัดเวลาการเล่นเน็ตของเด็กๆนะคะ รวมไปถึงบล็อกพวกเว็บไซต์หรือโปรแกรมที่ไม่อยากให้ใช้งานผ่านทางแอป ASUS ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตจากทาง ASUS ทั้ง สาม รุ่นที่ครีมได้พูดไปนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในยุคนี้มากๆเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของดีไซน์หรือว่าฟังก์ชันประสิทธิภาพต่างๆนะคะ ที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายนะคะ รวมไปถึงการรับประกันจากทาง ASUS ที่รับประกันให้ถึง สาม ปีค่ะ ถ้าเสียนะคะก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีเลยนะ และเพื่อนๆเนี่ยยังสามารถที่จะลงทะเบียนเพิ่มได้อีก สอง ปีค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ ไอ บี สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ